สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กันใช่ไหม ทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป สำหรับฉันนั้นมันถูกใช้ให้เพียงแค่เธอ ตั้งแต่วันที่เราได้พบ ก็รู้ว่าความคิดถึงเป็นอย่างไร เข้าใจคำว่ารักเพราะในวันนี้ฉันมีเธอ และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ใครจะมาแทนความหมายของคำว่ารัก แต่มันต้องเป็นเธอเท่านั้น มันมากกว่าคำว่า ที่ฉันยกให้เธอนะที่รัก แค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ โอ้ อยากให้รู้เอาไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอที่รัก ตื่นเต้นเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อจะมองบนฟ้า รู้ไหมฉันไม่เคยกลัวว่าไม่ว่ากี่วันคืนเปลี่ยนผันจะยังมีเธออยู่ข้างฉัน และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ใครจะมาแทนความหมายของคำว่ารัก แต่มันต้องเป็นเธอเท่านั้น มันมากกว่าคำว่าที่รักที่ฉันยกให้เธอนะที่รัก แค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ โอ้ อยากให้รู้เอาไว้ว่าอ้อมกอดที่รัก ที่รักคำนี้เพียงแค่เธอ ยังเป็นของฉันและเธอเสมอ มันมากกว่าคำว่าที่รักที่ ฉันยกให้เธอนะที่รักแค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักให้ใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ โอ้อยากให้รู้เอาไว้ว่าอ้อมกอดนี้มันของเธอที่รัก อยากให้รู้เอาไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอ ที่รัก ตื่นเต้นเลย
ใจเต้นออกมาเลยวันนี้พี่มี่ท้า
ใจเต้น
ว่าแน่จริงก็ออกมาร้องมากกว่าที่รักสิ
วันนี้อยากฟังบอนนี่ร้องมากกว่าที่รัก เลยให้วันนี้ขึ้นมาร้องก่อนซะหน่อย
งั้นต่อไปมาฟังพี่มี่ร้อง Between Us กันค่ะ
อยากรู้ มันจะมีอะไรอยู่ข้างใน ถ้าฉันอ่านใจของเธอได้อยากรู้ จะได้ยินอะไรจากข้างใน ถ้าฉันฟังความเงียบงันแล้วเข้าใจ ในความคิดของเธอยังมีฉันอยู่ไหมระยะทางของสองเรานั้นดูเปลี่ยนไปยิ่งใกล้เธอมากเท่าไร ก็เหมือนว่ายิ่งไกลเท่านั้น ในความรักของเธอยังมีฉันอยู่ไหม บอกฉันทีมีอะไรกันกลางระหว่างใจ ยิ่งฉันต้องการเธอมากเท่าไร ยิ่งมองไม่เห็นเลย I feel miles away when we are side by side. Tell me why ในความคิดของเธอยังมีฉันอยู่ไหมระยะทางของสองเรามันดูเปลี่ยนไปยิ่งใกล้เธอมากเท่าไร ก็เหมือนว่ายิ่งไกลเท่านั้น ในความรักของเธอยังมีฉันอยู่ไหมบอกฉันทีมีอะไรกันบ้างระหว่างใจยิ่งฉันต้องการเธอมากเท่าไร ยิ่งมองไม่เห็น เลย อยากรู้ มันจะมีอะไรอยู่ข้างใน ถ้าฉันอ่านใจของเธอได้อยากรู้ จะได้ยินอะไรจากข้างใน ถ้าฉันฟังความเงียบงันแล้วเข้าใจ อืม อืม ใจเต้นแรงมาก ใจเต้นแรงมาก โอ้โห ตื่นเต้นเขาไม่ได้ร้องเพลงตัวเองแล้วตื่นเต้นเลยอะค่ะ
พลิกบท
พลิกบทบาทสลับกันบ้างมูนีมูตา
สลับร่าง
ใช่ ใช่ ค่ะ
เพลงสุดท้าย
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ช่วยร้องด้วยนะคะ
ช่วยเราด้วยนะคะทุกคน โอเคนะ โอเค
โอเคนะเอาให้ดังที่สุดเลยนะทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะคะ
โอเคนะ
ไม่อยากเตือนเลยสักครั้งเธอไม่เห็นแล้วเธอไม่ได้ฝันที่เธอขยับมาใกล้ฉันมันยังติดภาพเธอที่กอดฉันไว้เมื่อคืน ก็อยากขอให้สัมผัสรักจากเธอเป็นเรื่องจริงขอเพียงแค่เธอ ช่วยมาเติมได้ไหมหัวใจฉัน baby โอ้ เธอคอยกุมมือเธอทันทีเมื่อเธอเหงาและสายตาคู่นี้ฉันยอมให้เธอคนเดียว ไม่อยากจะเธอแค่ในฝันต้องทำไงถ้าครั้งต่อไปอยากจะนับชีวิตมากกว่าที่เค ให้หัวใจของฉันและเธอได้สัมผัสคำว่ารักต้องทำไงให้เป็นดังใจมันอดไม่ไหว เธอคงไม่รู้ฉันคิดเกินเลยว่าฉันและเธอหมดทั้งหัวใจ ใจมันสั่นเป็นพักๆบางทีก็นั้นไม่ค่อยเป็นจังหวะ เสียงเธอกระซิบด้วยคำว่า ก็ยังทำให้ฉันหวั่นไหวขึ้นทุกที จะคอยกุมมือเธอทันทีเมื่อเธอเหงาแต่สายตาคู่นี้ฉันยกให้เธอคนเดียวไม่อยากจูบเธอแค่ในฝันต้องทำไงถ้าครั้งต่อไปอยากจะแนบชิดมากกว่าที่เคย ให้หัวใจของฉันและเธอได้สัมผัสคำว่ารักต้องทำไงให้เป็นดังใจมันอดไม่ไหว เธอคงไม่รู้ฉันคิดเกินเลยว่าฉันและเธอหมดทั้งหัวใจ
ฮุกสุดท้ายแล้วทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะคะ ลืมกันหรือยัง ลืมกันหรือยังเพลงนี้กันหรือยังคะ ยังนะ พร้อมกัน
ไม่อยากจูบเธอแค่ในฝันต้องทำไงถ้าครั้งต่อไปอยากจะแนบชิดมากกว่าที่เคย ให้หัวใจของฉันและเธอได้สัมผัสคำว่ารักต้องทำไงให้เป็นดังใจมันอดไม่ไหว เธอคงไม่รู้ฉันคิดเกินเลยว่าฉันและเธอหมดทั้งหัวใจ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องเอมี่บอนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มากี่ครั้งก็ตกใจทุก